สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็คือตามชื่อคลิปเลยค่ะ อัปเดต เจ็ดวันหลังทำกล้วยกลางต้นนะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่ากล้วยเราจะเป็นยังไงบ้าง วันที่สองค่ะ ดู ตรงนี้เริ่มงอแล้วนะคะ เห็นได้ชัดมาก แล้วไอ เอ่อ ทางบนอะ ข้างบนที่เขา ที่เขางอกลงมาเหมือนกันอะ ก็โดนตัวนี้ ดันขึ้นไปละค่ะ เรามาดูกันต่อไปค่ะ ติดตามต่อไปค่ะว่า จะโค้งไหม แต่ดูท่าน่าจะโค้งเนี่ย เพราะว่ามันไม่มีทางไปแล้วไงค่ะ เนี่ย อันนี้แนวเข้ามาแล้วเนี่ย โค้งๆ อันนี้วันที่สามค่ะ นี่น้องออกมายาวมากแล้วค่ะ นี่สุดแก้วเลยนะ แต่ว่าตรงโคนนี่ตรงนี้ เห็นไหมคะ ตรงนี้มีรอยแตกเลย วันที่สี่ค่ะ ออกมาเยอะมากเลยนะคะ ตรงนี้มีเหมือนจะเป็นใบอ่อนๆ แต่ดูต้น ต้นก็ยัง โอเคอยู่นะคะ ใบยังเขียวยังเต็มอยู่เลย อันนี้วันที่ห้านะคะ สังเกตคือ ใบมันหัก อันนี้หักอยู่แล้วแต่แรก ใบนู้นหักค่ะ หักมาอีกสองใบ ไม่แน่ใจว่าเกี่ยวหรือเปล่า แต่ว่าเมื่อตอนบ่ายนี้มีคนมาสอยมะพร้าวตรงนี้ ไม่รู้ว่ามันร่วงใส่หรือว่าอะไรนะคะ มาดูอันนี้ของเรา นี่โหน้องออกมายาวมาก ยาวมากเลยนะคะ แต่นี่นิ้งสังเกต นี่แก้วของเราออกมากับตัวไม้ที่เสียบไว้นะคะ แล้วก็นี่ข้างใน อันข้างบนนะคะ มันลงมา มันงอกลงมา เพราะว่าแก้วมันมานี่แล้วค่ะ และ แก้วมันมานี่แล้วค่ะ มันแบบไม่มีอะไรกั้นตรงนู้นแล้วเนาะ ไม่รู้ว่า จะเป็นอะไรไหม อันนี้เรามาอัปเดตวันที่เจ็ดค่ะ นี่ ออกมาเยอะมากเลยนะคะ ตรงนี้มีใบอ่อนออกมาแล้ว อันนี้ยังไม่กล้าตัดใบ ใบที่มันอันนี้ลงมา ที่มันร่วงลงมาออกค่ะ พ่อบอกว่า เดี๋ยวค่อยตัด กลัวมันจะสะเทือนกัน <laughs> แต่ว่าถามพ่อแล้วว่าเมื่อวานนี้เขาสอยมะพร้าวโดนใช่ไหม เขาบอกว่าเออใช่ มันก็เลยหักลงมานะคะ ไม่ได้เกี่ยวกับเพราะว่าที่เราทำ กลางต้นอย่างนี้นะ เพราะว่าอันนี้มันโดนมะพร้าวค่ะ มันก็เลยลงมานะข้างบนก็มีใบหัก โดนมะพร้าวค่ะ ไม่ได้เกี่ยวกับที่กลางต้นเนาะ นี่ อันนี้ อันนี้นิ้งว่ามันไม่น่าจะแบบยาวออกมาแบบนี้แล้วค่ะ เพราะว่าตรงนี้มันดำแล้วนี่ มันดำแล้วนะคะ แต่ว่า ข้างบน ก็เหมือนจะลงมา แต่ว่ายังไงก็ลงมาไม่ได้แล้วค่ะ เพราะว่าติดอันนี้เนาะ รออัปเดตเรื่อยๆนะคะ อันนี้วันที่เจ็ด ยาวขนาดนี้แล้ว ไม่ตายแน่ๆค่ะ รอดแน่ๆ <laughs>